คุณเนย คุณเนยเอ่อสอบทนายหรือเนก่อน คือจริงๆ ถ้าเกิดเราสมมติเราจะตั้งเป้าสอบอัยการผู้ช่วยหรือผู้ช่วยผู้พิพากษาเนี่ยมันจะต้องมีเอ่อเหมือนกับ การเก็บประสบการณ์ ถ้าใช้ประสบการณ์ในการสอบทนายความเนี่ยมันต้องเป็นทนายมาแล้วอย่างน้อย สอง ปี ฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้โฟกัสที่สอบทนายก่อนนะคะ พอสอบไปได้ทนายปุ๊บ ในระหว่างที่สอบแล้วอะแล้วอายุงานมันเริ่มนับตรงนั้นนะยังเหลือเวลา สอง ปีที่จะไปเรียนเนได้นะคะะอาจจะสอบทนายก่อนแล้วค่อยสอบเนก็ได้ หรืออาจจะสอบทนายหนึ่งภาคคู่กับเนหนึ่งขาคู่กันไปเลยก็ได้ เช่นเหมือนถ้าสอบทฤษฎีอะส่วนใหญ่ทฤษฎีจะไม่ชนกับเนนะคะ จะมีเวลาประมาณ สอง เดือนที่ห่างกันนะ แต่ถ้าปฏิบัติอะมันจะใกล้กันมากๆ แต่ปฏิบัติที่บอกว่าถ้าทฤษฎีอะเรียนมาแบบว่าปูพื้นฐานมาดีเนาะ ลงคอร์ส basic กับอาจารย์เป้อย่างเงี้ย อาจารย์เป้ปูพื้นฐานมาดี พอปฏิบัติอะเหมือนเรามาเติมความรู้นะ ตรงเนี้ยมันก็จะไม่น่ากลัวเลยสำหรับการสอบปฏิบัติที่ใกล้กับเน มันสามารถไปด้วยกันได้นะคะ
เคล็ดลับสำคัญอยู่ที่พื้นฐานตอนทฤษฎี ถ้าอยากจะเริ่มเนเร็วนะ
อืม
ก็คือลงเหมาทนายกับผมเลย และทฤษฎีเนี่ยเรียน basic ทุ่มเวลาทฤษฎีให้เต็มที่ พอผ่านปุ๊บระหว่างเรียนปฏิบัติเริ่มลงเนได้แล้ว เดี๋ยวคุณจะมีความมั่นใจขึ้นมาเอง นะ